จบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะฝีมือการบรรเลงระนาดของครูเพราะไหมคะแต่มันเล่นคนเดียวอะค่ะมันเหงาจังเลยถ้ามีเพื่อนๆมาเล่นด้วยเป็นวงก็คงจะดีนะคะเด็กๆห้องนี้ล่ะคะมีใครเล่นดนตรีได้บ้างไหนลองบอกคุณครูมาหน่อยสิคะ ระนาดเอกระนาดทุ้มสีซอได้ด้วยเป่าขลุ่ยมีเล่นกีตาร์ด้วยมีไวโอลินด้วยโอ้โหมีทั้งดนตรีไทยมีทั้งดนตรีสากลแล้วอย่างนี้จะเรียกว่าวงอะไรกันดีล่ะคะงั้นเอาอย่างนี้ละกันนะคะเดี๋ยวคุณครูนุชนะคะจะพาไปรู้จักประเภทของวงดนตรีไทยเด็กๆลองนึกดูนะคะว่าเครื่องดนตรีที่เด็กๆเล่นนั้นจะนำไปอยู่ในประเภทของเครื่องดนตรีไทยอะไรได้บ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนรูปแบบการบรรเลงดนตรีไทยกันค่ะของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะโดยครูนุชศิวิไลสำเภาค่ะ รูปแบบการบรรเลงดนตรีไทยนะคะก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จักก่อนค่ะว่าวงดนตรีไทยนั้นมีกี่ประเภทนะคะได้แก่หนึ่งวงปี่พาทย์ค่ะสองวงเครื่องสายค่ะและสามวงมโหรีค่ะ รูปแบบวงดนตรีไทยมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและพัฒนาเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันซึ่งดนตรีไทยมักเล่นเป็นวงมีการแบ่งตามประเภทการบรรเลงที่เป็นระเบียบมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทได้แก่หนึ่งวงปี่พาทย์สองวงเครื่องสายสามวงมโหรี เราไปดูวงแรกกันเลยนะคะวงปี่พาทย์ค่ะ วงปี่พาทย์ เป็นวงดนตรีที่มี ดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าเป็นหลักจุดประสงค์ในการบรรเลงนะคะก็เพื่อประกอบพิธีหรือพระราชพิธีต่างๆและประกอบการแสดงโขนละคร วงปี่พาทย์ไม้แข็งวงปี่พาทย์ไม้แข็งประกอบไปด้วยวงปี่พาทย์เครื่องห้าวงปี่พาทย์เครื่องคู่และวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ใช้บรรเลงในพระราชพิธีและพิธีกรรมของประชาชนตลอดจนใช้บรรเลงประกอบการแสดงโขน หนังใหญ่ละครนอกละครในหุ่นกระบอก มาดูวงแรกกันค่ะ วงปี่พาทย์เครื่องห้าค่ะ วงปี่พาทย์เครื่องห้าประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีดังนี้ ปี่ใน ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กองทัด และฉิ่งค่ะ วงปี่พาทย์เครื่องคู่ มีคู่ใช่ไหมคะ ระนาดเอก คู่กับระนาดทุ้ม ฆ้องวงเล็ก คู่กับฆ้องวงใหญ่ ปี่นอก คู่กับปี่ในค่ะ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ เหมือนเครื่องคู่เลยค่ะ แต่เราเติมระนาดเอกเหล็ก และระนาดทุ้มเหล็กเข้ามาค่ะ ต่อไปค่ะ วงปี่พาทย์เสภา วงปี่พาทย์เสภา ใช้ขับร้องและและการและแสดงเสภา ซึ่งมีการพัฒนามาจากนิทานคำกร เป็นการผสมวงปี่พาทย์เสภา ที่มีพื้นฐานมาจากวงปี่พาทย์ไม้แข็ง โดยการนำเอาลูกเปิงมางคอกสองหรือกองสองหน้า มาตีแทนตะโพนและกอง ที่สำคัญวงนี้มีนักร้องอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ วงปี่พาทย์ไม้นวม สำหรับวงปี่พาทย์ไม้นวมนั้น มีโครงสร้างเหมือนกับวงปี่พาทย์ไม้แข็ง โดยใช้ไม้นวม ตีระนาดเอก ใช้ขลุ่ยเพียงออ แทนปี่นอกและปี่ใน เพิ่มซออู้หนึ่งคัน เพื่อให้มีเสียงที่นุ่มนวลกว่าวงปี่พาทย์ไม้แข็งค่ะ เพราะว่าวงนี้ส่วนใหญ่จะบรรเลงอยู่ภายในอาคารค่ะ ต่อไป วงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์นางหงส์เดิมเป็นวงที่ใช้บรรเลงงานศพของสามัญชน ต่อมาได้นำมาบรรเลงในงานสวดอภิธรรม ศพเจ้านาย และใช้ตอนถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระศพ ซึ่งชื่อเรียกของวงวงนี้เรียกตามชื่อเพลงที่นิยมนำมาประโคมในงาน คือเพลงนางหงส์ โดยใช้บรรเลงในงานอวมงคลเท่านั้น ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมเอามาบรรเลงแล้วค่ะ รูปแบบของวงจะคล้ายๆกับวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ แต่เราจะเปลี่ยนมาใช้กองมาลายู และก็ปี่ชวาแทนค่ะ ต่อไป วงปี่พาทย์ดึกดำพาดึกดำบรรพ์สำหรับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ได้แนวความคิดมาจากการแสดงโอเปร่าของชาวยุโรป เครื่องดนตรีที่ใช้ในวงนี้นะคะ จะเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงไม่แข็งก้าว เพราะว่าจะต้องเล่นอยู่ในโรงเรือน ซึ่งเสียงจะไม่ดังกึกก้องจนเกินไป มีการเปลี่ยนไม้ระนาดจากไม้แข็งมาเป็นไม้นวม ใช้ขลุ่ยเพียงออแทนปี่ในและปี่นอก และก็ยังใช้เครื่องดนตรีที่มีลักษณะเสียงทุ้ม เช่นระนาดทุ้มระนาดทุ้มเหล็ก ฆ้องวงใหญ่ ซออู้ ขลุ่ยอู้ วงปี่พาทย์มอญ วงปี่พาทย์มอญเป็นวงดนตรีไทยที่นำเอาเครื่องดนตรีมอญมาผสมกับวงปี่พาทย์ไม้แข็ง โดยสามารถใช้บรรเลงได้ทุกโอกาส ทั้งงานมงคล หรืองานอวมงคล วงปี่พาทย์มอญนั้นเดิมใช้กิจกรรมต่างๆของชาวมอญและใช้นักดนตรีของชาวมอญ ต่อมานักดนตรีไทยได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบดนตรี และบทเพลงของมอญจึงได้นำเครื่องดนตรีมอญมาผสมกับหลักการผสมวงของปี่พาทย์ไม้แข็ง ปัจจุบันวงปี่พาทย์มอญได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการนำไปประโคมในงานศพ ซึ่งประกอบไปด้วยวงปี่พาทย์เครื่องห้า วงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ และวงปี่พาทย์มอญเครื่องใหญ่ วงปี่พาทย์มอญเครื่องห้า มีเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ ของมอญวงใหญ่ เปิงมังคอก ตะโพนมอญ ระนาดเอก และปี่มอญค่ะ วงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ เราก็จะเพิ่มคู่เข้ามานะคะ โดยเราจะเพิ่มฆ้องมอญวงใหญ่ หรือจะเพิ่มฆ้องมอญวงเล็กก็ได้ค่ะ แล้วก็ระนาดเอกคู่กับระนาดทุ้มค่ะ ต่อไปวงปี่พาทย์มอญเครื่องใหญ่ คงวงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ไว้ แต่เราเพิ่มอะไรมาคะ ถูกต้องค่ะ ระนาดเอกเหล็ก และระนาดทุ้มเหล็กนั่นเอง วงเครื่องสาย วงเครื่องสายเป็นวงที่ใช้เครื่องสายเป็นหลัก ได้แก่ ซอด้วง ซออู้ และจะเข้ ดนตรีเพียงชนิดเดียวที่ไม่ใช้สายก็คือ ขลุ่ยเพียงอ จุดประสงค์ใช้บรรเลงเพื่อการการขับกล่อมให้เกิดความรู้สึกเพลิดเพลิน บางโอกาสก็ใช้บรรเลงประกอบพิธีมงคลต่างๆ ปัจจุบันวงเครื่องสายมีอยู่สี่แบบ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วงเครื่องสายไทยเครื่องเดี่ยว วงเครื่องสายไทยที่มีเครื่องดนตรีผสมเพียงอย่างละหนึ่งชิ้น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวงเครื่องสายไทยเครื่องเล็ก ประกอบไปด้วย จะเข้ ซอด้วง ซออู้ และขลุ่ยค่ะ วงเครื่องสายเครื่องคู่ คำว่าคู่ย่อมมีความหมายชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ว่ามีอยู่สองชิ้น มีอะไรกันบ้าง จะเข้ หนึ่งคู่ ซอด้วงหนึ่งคู่ ซออู้หนึ่งคู่ ขลุ่ยเพียงอ คู่กับขลุ่ยหลิบค่ะ วงเครื่องสายผสม วงเครื่องสายผสม เป็นวงเครื่องสายที่นำเครื่องดนตรีต่างชาติเข้ามาบรรเลงร่วมกับเครื่องสายไทย การเรียกชื่อวง นิยมเรียกตามชื่อเครื่องดนตรีต่างชาติที่นำเข้ามาผสม เช่น ถ้าเอาขิมเข้ามาผสม เราก็จะเรียกว่าวงเครื่องสายผสมขิม ถ้าเอาเปียโนเข้ามาผสม เราก็จะเรียกว่าวงเครื่องสายผสมเปียโน ถ้าเอาไวโอลินเข้ามาผสม เราก็จะเรียกว่าวงเครื่องสายผสมเปียไวโอลินค่ะ วงเครื่องสายปี่ชวา วงเครื่องสายปี่ชวา เป็นวงเครื่องสายไทยที่บรรเลงผสมกับวงกลองแขก โดยไม่ใช้โทนและลำมนา แต่จะใช้ขลุ่ยหลิบแทนขลุ่ยเพียงอ เพื่อให้เสียงที่เข้ากับปี่ชวาได้ดี เดิมเรียกวงนี้ว่าวงกลองแขกเครื่องใหญ่ ต่อไปวงมโหรีค่ะ วงมโหรี เป็นวงที่เกิดจากการนำเอาเครื่องดนตรีหลักของวงปี่พาทย์และวงปี่พาทย์เครื่องสายมาผสมกัน มีทั้ง เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ วงแรก วงมโหรีเครื่องสี่ หรือวงมโหรีสมัยโบราณ มีผู้บรรเลงเพียงสี่คนเท่านั้น คือซอสามสาย คนดีดพิณหรือกระจับปี่ คนตีทับหรือโทน และก็มีคนตีกับพวง ซึ่งคนตีกับพวงนั้นจะต้องเป็นนักร้องด้วยนะคะ วงมโหรีเครื่องหก วงมโหรีเครื่องหก เพิ่มเครื่องดนตรีขึ้นมาสองอย่าง และมีผู้บรรเลงเป็นหกคน เครื่องดนตรีที่เพิ่มขึ้นมา คือรำมนาใช้คู่กับโทน และขลุ่ยช่วยในการดำเนินทำนองเพลง เปลี่ยนจากกับพวงมาเป็นฉิ่งค่ะ ต่อไป วงมโหรีเครื่องเล็กค่ะ สำหรับวงมโหรีเครื่องเล็กมีวิวัฒนาการเพิ่มเติม เปลี่ยนแปลงมาโดยตามลำดับ คือครั้งแรกได้เพิ่มฆ้องวงใหญ่เข้าไปกับระนาดเอก ต่อมาได้เพิ่มซอด้วง ซออู้ และขลุ่ย และมีการนำจะเข้มาแทนพิณหรือกระจับปี่ ซึ่งนับว่าเป็นวง มโหรีวงเล็กที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ วงมโหรีเครื่องคู่ สำหรับวงมโหรีเครื่องคู่นะคะ เราก็จะเพิ่มมาเป็นคู่ค่ะ ซอสามสายมีหนึ่งคู่ จะเข้มีหนึ่งคู่ ซอด้วงหนึ่งคู่ ซออู้หนึ่งคู่ ระนาดเอกคู่กับระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่คู่กับฆ้องวงเล็ก ขลุ่ยเพียงออคู่กับขลุ่ยหลิบค่ะ ต่อไป วงมโหรีเครื่องใหญ่ สำหรับวงมโหรีเครื่องใหญ่ทายสิคะว่าเพิ่มอะไรเข้ามา ถูกต้องเลยค่ะเพิ่มระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กค่ะอะไรกันบ้างคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาสรุปกันดูนะคะรูปแบบของวงดนตรีไทยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามประเภทได้แก่วงปี่พาทย์วงเครื่องสายและก็วงมโหรีสำหรับวงปี่พาทย์นั้นจะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าวงเครื่องสายประกอบไปด้วยเครื่องดีดเครื่องสีและเครื่องเป่าสำหรับวงมโหรีประกอบไปด้วยเครื่องดีดสีตีและเป่าฉะนั้น เมื่อนักเรียนสรุปได้ดังนี้เดี๋ยวคุณครูมีเกมค่ะ ให้นักเรียนมาประลองความรู้กันด้านหลังตัวเลขของครูนะคะจะมีภาพวงดนตรีเดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปทีละเลขนักเรียนลองทายดูนะคะว่าด้านหลังนั้นเป็นวงดนตรีประเภทใดมาเลยค่ะ โอ้เห็นคนตีฆ้องวงอะไรเนาะ มีอะไรคะ มีจะเข้มีซอลองทายนะคะว่ามันเป็นวงอะไร ถูกต้องค่ะเป็นวงเครื่องสายนะคะ ลองดูอีกหนึ่งภาพแล้วกันเนาะ ภาพนี้เราลองไปที่เลขหนึ่งกันก่อนดีกว่า โอ้เห็นแต่คนแต่ว่ามีคนเป่าปีด้วยแสดงว่าวงนี้ไม่ยากค่ะ ถูกต้องเลยค่ะวงปี่พาทย์นั่นเองเด็กๆคนไหนทายถูกบ้างเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆนะคะที่ตั้งใจเรียนของครูวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ